โอเคครับทุกคนก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะพามาเล่นแบบ No Class ละกันทุกคนนะครับ No Class ก็เฟี้ยวได้ทุกคน No Class ก็สามารถฟาร์มเพชรได้ฟาร์มคืนได้เหมือนกันนะครับเฮ้ย ตอนนี้เราล่วงมาที่อันดับ 30 แล้วอ่ะทุกคน <laughs> ล่วงมาที่อันดับ 30 แล้วนะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยววันศุกร์เอาใหม่แล้วกันวันศุกร์มันน่าจะมีการอัปเดตตัวเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บคืนกันใหม่ ดูดิว่าเราจะสามารถทำลายสถิติ 11,511 คืนได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูวิธีการโซโล่แบบ No Class กันก่อนละกันทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนาะไปทุกคนลุยมาครับทุกคนโอเคมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เมื่อทุกคนเข้ามานะครับ ก็ต้องรีบเร่งใช่ไหมที่จะต้องตัดไม้ใช่ไหมทุกคน <laughs> เมื่อตัดไม้เสร็จแล้วนะครับอย่าเพิ่งเอาไม้เข้าไปสุ่มกองไฟแล้วกันทุกคนนะครับ ก็เอามากองกองกันไว้ก่อนทุกคนนะครับ ตัดแล้วก็กองกองไว้ก่อนเว้ยเพื่อที่แบบว่า เราค่อยเอาไปใส่ทีเดียวเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเราเอาไปใส่เลยเนี่ย นะครับ พอเราไปใส่ปุ๊บแล้วในจังหวะที่เราไม่ได้เติมเชื้อเพลิงนะครับ แล้วในจังหวะที่เราแบบวิ่งไปตัดไม้อะมันทำให้กองไฟของเราอะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเทคนิคของพี่ก็คือตัดไม้นะครับที่ตัดได้เอาไปสุ่ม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 ไว้ด้วยกันก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไปยัดใส่กองไฟทีเดียวทุกคนเพราะว่าคืนที่1คืนที่2เนี่ย เราไม่มีกองไฟเนี่ยไม่เป็นไรนะครับกวางเปรตเนี่ยมันไม่มากินตับเราอยู่แล้วทุกคน <laughs> โอเคตอนนี้นะครับก็วันที่2เป็นที่เรียบร้อยนะครับคนดูแล้วก็นี่ พี่ทำการเรียงไม้เอาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เอามาสุมทีเดียวทุกคนนะครับสุมทีเดียวแบบนี้เลย นี่ครับสุมไปสุมไป โอเคสุมไป สุมเท่าที่สุมได้นะครับก็เทคนิคของพี่นะครับจะสุมไฟให้มัน ได้เลเวล4เลเวล5นะครับพอเลเวล5ไปเลเวล6เนี่ยใช่ไหม เลเวล5ไปเลเวล6นะครับพี่จะไม่เอาไม้ไปสุมใส่กองไฟแล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเปลืองมากนะครับเราไปออกฟาร์มข้างนอกเอาถังน้ำมันเนี่ยมาสุมใส่กองไฟมันจะดีที่สุดนะครับแล้วก็เอาไม้เนี่ยมายัดใส่เครื่องย่อยนะครับมันจะคุ้มกว่าคนดู พอเข้าใจอยู่ใช่ไหมครับ เลเวล5ไปเลเวล6ไม่ควรเอาไม้มายัดใส่กองไฟนะครับเอาไม้เนี่ยไปยัดใส่เครื่องย่อยจะดีที่สุดทุกคนแล้วก็เอากิ่งไม้พวกนี้ครับอย่าปล่อยให้มัน วางอยู่บนพื้นแบบเปล่าประโยชน์ทุกคนนะครับมี5อัน10อันก็เอามาปลูกให้เสร็จๆนะครับแค่นี้เลย ได้เวลาสร้างแผนที่ทุกคนอ่ะกันตัวเองหลงป่านะครับ สร้างไว้ก่อน แล้วก็จะได้ออกไปฟาร์มแบบสบายๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะไปสร้างตัวเข็มทิศแล้วก็ตัวนาฬิกาบอกเวลาด้วยทุกคน ก็วิ่งฟาร์มไปนะครับ พยายามวิ่งออกไปฟาร์มให้ไกลที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้ของดีที่สุดทุกคน ตอนนี้นะครับ พยายามหาตัวน้ำมันอยู่ อุ๊ย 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 แบนเนต พยายามหาพวกเชื้อเพลิงอยู่นะครับ แล้วก็พวกเหล็ก มันจะได้แบบว่าเอาเชื้อเพลิง อุ้ย นี่ไงเหล็ก เหล็ก เหล็กดีนะครับ 3ชิ้นน่ะ อุ๊ย เกือบตกไอ้นี่ เกือบตกกับดัก เห็นปะ นะครับ ได้ล้อลงล้อรถทุกคน เห็นไหม นี่ ล้อรถอีกแล้วนะครับ เห็นปะ พยายามออกมาฟาร์มให้ไกลทุกคน แต่ว่าการที่เราออกมาไกลเนี่ย ก็ต้องแบบว่าระวังด้วยนะครับ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเอากลับไปย่อยที่บ้านทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาสร้างหม้อหุงข้าวนะครับ แล้วก็สร้างแปลงแครอทแล้ว จะได้แบบไม่อดตุยนะครับ <laughs> ขาดไม่ได้เลยนะ อาหารนะครับ มันจะได้เล่นสบายขึ้นหน่อยทุกคน จะได้แบบไม่ต้องแบบไปนั่งเก็บเนื้อนะครับ ก็วางไปนะครับ มันสามารถวางทับซ้อนได้ วางไป วางไปแบบนี้เลยนะครับ วางไป วางไป แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวโรงเก็บไม้นะครับ วางไว้ วางโป๊ะลงไป แล้วก็เอาหม้อข้าววางให้ใกล้ที่สุดนะครับ วางให้ชิดที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็รอแครอทโต แครอทโตก็หยิบใส่ไอตัวโรงเก็บไม้แค่นั้นเองทุกคน มันก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ ผลิตข้าวอัตโนมัติแล้วนะ จังหวะนี้ ไปฟาร์มกันต่อดีกว่าครับ ตอนนี้ก็คืนที่8แล้วนะฮะ โอเค คืนนี้คืนที่8ใช่ไหม ลัทธิกำลังจะมาบุกทุกคน เดี๋ยวเราตั้งรับรอลัทธิเลยนะฮะ เอาปืนไรเฟิลไว้ที่2นะครับ เดี๋ยวทิ้งปืนลูกโม่ไปนะครับ spear ไว้ที่3หรือไว้ตัวหอกนั่นเอง แล้วก็ของพวกนี้มันเยอะไปว่ะ bandage นะครับ ไปเก็บมา เดี๋ยวโยนทิ้งลงพื้นหน่อย มันมาแล้ว มันมาแล้ว เป้ง ยิงเข้าไปที่หัวนี่แหละ แล้วก็เอาหอกทิ่มมันทุกคน เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ วิ่งวนเข้านะฮะ มันก็ตีเราไม่โดนแล้วนะครับ นี่วิ่งวนแบบนี้เห็นปะ ถ้าจังหวะผิดนิดเดียวก็อาจจะโดนตีแค่ที2ทีทุกคน แต่ถ้าแบบว่าจังหวะดีๆหน่อยก็คือไม่โดน damage เลยก็มีนะครับ นี่เลยเทคนิคแค่นี้นะครับ ในการวนตีไอ้พวกลัทธิคลั่งทุกคน <laughs> เอามันมาจับใส่กองไฟให้หมดนะฮะ กำจัดพวกลัทธิเสร็จนะครับ มันว่างไงก็เลยแบบมาตัดต้นไม้หน่อยที่เราปลูกไว้ใกล้ๆฐานนี่แหละคนดู เห็นปะ มันจะได้แบบว่าเล่นได้แบบต่อเนื่องนะครับ ไม่เสียเวลาทุกคนนี่ครับ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ที่ฐานก็ตัดให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่เข้าเครื่องย่อย เห็นปะ ตามสูตรเป๊ะๆนะครับ ตอนนี้ก็คืนที่ 9 แล้วทุกคนไฟเราน่าจะเลเวล 6 แล้วนะครับ เพราะว่าเราออกไปฟาร์มมาเยอะพอสมควรเห็นปะ เลเวล 6 แล้วครับ อย่างที่บอกเลเวล 5 นะครับ ไม่ต้องเอาพวกท่อนไม้เนี่ยไปใส่กองไฟนะ เพราะว่ามันเปลืองเอาไปย่อยเป็นไม้เพื่อเอาไป craft ของดีที่สุดนะครับทุกคน ส่วนเลเวล 5 ไปเลเวล 6 ก็ใช้พวก ถ่านพวกน้ำมันนะเอาไปยัดดีกว่านะครับ โอเค และตอนนี้ก็คืนที่ 13 แล้วทุกคนก็มาเอาซุปสักหน่อยเดี๋ยวเราจะพาไปบุก dungeon แบบ no class กันนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยทุกคน ง่ายๆ จิ๊บๆ สิวๆ นะครับ ไปดู โอเค ถีบประตูเข้าไปเลยครับแบบนี้เลยมันเป็น dungeon level 1นะครับ มี spear กับเกราะเหล็กเห็นปะ มาดิ นี่ฮะ วนตีแบบนี้เลยสูตรเดิมเห็นปะง่ายๆนะครับ มันเกิดมาปะน่าจะนี่ไง เกิดมาแล้วครับ wave 2มันก็จะถึกนิดนึงนะครับอันนี้ wave 2นะครับ wave 3นี่ wave 3นี่ wave 3ก็ระวังตัวหน้าไม้คนดูนี่ ตีมัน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 นี่นี่ไงนี่ไง นี่ครับ ที่เหลือก็ ใช้ step เอาทุกคนเห็นปะง่ายนิดเดียวนะครับ มีหอกกับเกราะเหล็กแค่นั้นเอง แล้วก็ขึ้นไปชั้น2นะครับ ชั้น2ก็ ใส่เลยแล้วกันนะครับ นี่แบบนี้เลยไอ้นี่ wave ที่1ทุกคน ชั้น2 wave 1นะครับกระโดดลงไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเจอหน้าไม้ยิงนะครับไอ้นี่ wave ที่2 wave ที่2เดี๋ยวเอาตัวหน้าไม้ก่อนแล้วกันนี่ไงนี่ไงนี่ไง แล้วที่เหลือนะครับ วนเอานะครับ วนเอาวนเอา วนแบบนี้เลยทุกคนไอ้นี้ wave ที่3 wave ที่4รู้สึกว่ามันจะอยู่อุ้ยหยิบผิดหยิบผิด wave ที่4มันจะอยู่หน้าประตูนะครับ เดี๋ยวกิน bandage ก่อนทุกคน <laughs> med kit med kit นี่ฮะอู้ยิงไม่โดนโอ้ fuck ผิด fuck ผิด เนี่ยครับมันไม่ค่อยชินปุ่มเท่าไหร่ตอนนี้ ปกติไม่ค่อยใช้หอกไงใช้แต่ปืนเอเลี่ยนของไอตัวไซบอร์กใช่ไหม ใช้แต่ปืนตัวไซบอร์กนะครับ ยิงเข้าไป ไปเอง นี่ครับง่ายๆที่เหลือก็วนเอาทุกคนนี่ฮะเห็นปะ หมดแล้วปะ ปะชั้นที่3นะครับชั้นที่3นี่ชั้นที่3อ่ะเข้าไปหวดแม่งเลยทุกคน ล่อมันออกมานะครับล่อมันออกมา เดี๋ยวมาตรงนี้มาตรงนี้มาที่กว้างๆเอาแม่งตามมาตัวเดียวเองว่ะ ตามมาตัวเดียวก็เอาวะมาจัดการทีละตัวนะครับตอนนี้ เสร็จไปหนึ่ง ถ้าเป็นอาชีพนักเลงน่าจะจัดการง่ายกว่านี้เพราะว่ามันตีแรงกว่าใช่ไหมอันนี้เราเล่นแบบ no class ไงคนดู นี่ครับวนไปวนไปเห็นปะง่ายปะ เห็นปะ ไอ้นี่ wave ที่ไหน wave ที่2ป่ะ2หรือ3ไม่ได้นับแล้วนะอ่ะ ข้างบนเดี๋ยวเราไปจัดการข้างบนนะครับ อ่ะ สดซุปก่อนจังหวะนี้ เอาเลยปะยิงแม่งก่อนเลย อ้าวลืมใส่ลูกพระเจ้าจอร์จ ไปทุบแม่งเลยนี่ไง ที่น่ากลัวคือไอตัวยิงไกลทุกคนนะครับที่เหลือมันไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ยิงแม่งเลย อู้จะตุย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  อ่ะเม็ดคิดไปนะครับ ขึ้นไปบวกต่อไอ้นี่คือเราเล่นแบบประมาทมากนะ <laughs> เราไม่ safe เลยอ่ะคือแบบประมาทสุดๆนะฮะตอนนี้ นี่ไงเคลียร์ให้เร็วที่สุดคือมันเพิ่งเลเวล1เองไงคนดูเห็นปะจบละเห็นปะง่ายปะ โอเคเดี๋ยว กล่องแดงอ่ะกล่องแดงขอเป็นเกาะได้ไหมไม่เกาะก็เลื่อยได้ปะ เดี๋ยวเปิด กล่องเพชรก่อนละกันนะครับ เนี่ยมันเปิดกล่องช้ามากนะฮะถ้าอยากจะเปิดกล่องเร็วๆต้องเล่นอาชีพนักเก็บขยะนะครับมันจะเปิดกล่องเร็ว ขอเป็นเลื่อยนะครับไม่เลื่อยก็เกาะแดงนะ มันจะได้แบบคุ้มๆหน่อย โอเคทุกคนได้เลื่อยนะครับได้เวลาทำกำแพงบ้านเราละจังหวะนี้ <laughs> ได้เลื่อยว่ะได้เลื่อยโอเคเลยโอเคเลย โอเคพอเราได้เลื่อยมานะครับก็ได้เวลาตัดไม้ทำกำแพงแล้วทุกคนนี่ฮะ ตัดง่ายมากนะครับพอเราได้เลื่อยมาแล้วนะครับ ต้นไม้นะครับแป๊บๆก็ตัดเสร็จแล้วเห็นปะ เดี๋ยวเราทำการตัดไม้รอบๆฐานเราแล้วก็ทำกำแพงสร้างกำแพงกันดีกว่าทุกคน สร้างกำแพงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวสร้างกล่องกระสุนหน่อยละกันเพราะว่าเราไม่มีปืนไซบอร์กใช่ไหมเราก็ต้อง สร้างกระสุนเอาทุกคนนะครับอ่ะก็สร้างมาพอใช้ละกันนะจังหวะนี้ เดี๋ยวขอสร้างอีกนะครับ โอเคน่าจะพอนะ น่าจะพอแล้วแหละอ่ะ เดี๋ยวกำแพงเราสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราทำการช่วยเด็กต่อทุกคนอ่ะได้เวลาไปช่วยเด็กแล้วนะครับตอนนี้นะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเมื่อเราทำการสร้างกำแพงรอบบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมก็อย่าลืมนะครับมาคาบค้อนด้วยก็แล้วกันทุกคนบางคนยังคาบค้อนไม่เป็นเลยนะครับก็นี่คือวิธีการคาบค้อนนะครับเห็นไหมมันใช้ไม้5แล้วก็ เหล็ก5ทุกคนซึ่งพี่ก็เตรียมมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวทำการวางเหล็กกับวางไม้ลงไปเลยทุกคนนี่ครับวางลงแบบนี้เลยทุกคนนะครับแล้วก็ ไม้นี่คือไม้นะครับแค่นั้นนะครับเดี๋ยวมันจะอันนี้ให้เราแล้วนะฮะ เห็นไหมมันก็สร้างให้เราอัตโนมัตินะครับเห็นไหม แค่เราเลือกที่จะสร้างอะไรแล้วก็หาของที่มันต้องการมาแค่นั้นเองทุกคน ได้ค้อนมาแล้วครับ เป็นไงเอาไว้ย้ายสิ่งของในบ้านทุกคน มาในที่สุดนะครับตัวแรกของก็มาสักทีเดี๋ยวเราจะแลกไรเฟิลทุกคน อ่ะมีไรเฟิลพอดีนะครับก็ได้ไรเฟิลมาอีกหนึ่งกระบอกนะครับสังเกตไหมเราถือไรเฟิลได้2กระบอกเว้ยคนดูมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าใครไม่รู้วิธีการทำนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราต้องถือไรเฟิลไว้ในตัวเรา1กระบอกก่อนนะครับ ไรเฟิลกระบอกที่1นะครับก็ออกไปฟาร์มตาม map นี่แหละทุกคนนะครับถือเอาไว้ในตัวส่วนไรเฟิลกระบอกที่2นะครับก็คือการเอาหนังหมาเนี่ยมาแลกกับไอตัวแรกทุกคนนะครับ แค่นั้นเลยมันก็จะสามารถทำให้เราถือไรเฟิลได้2กระบอกแล้วทุกคนง่ายปะ โอเคมาช่วยเด็กคนที่3ต่อทุกคนพยายามวิ่งอ้อมนะครับเพื่อที่จะเข้าหลังเนินให้ได้แบบนี้ทุกคน อ่ะก็พี่เข้ามาแล้วนะครับไม่มีตัวไหนวิ่งตามหลังมานะครับก็โอเคสบายบรือจังหวะนี้เนี่ยวิ่งเข้าให้ได้หลังเนินนะครับเดี๋ยวขอ สดซุปก่อน <laughs> เนี่ยฮะง่ายไหมแล้วเราถือไรเฟิลได้2กระบอกด้วยเด็จังหวะนี้เห็นปะ สับยิงแบบนี้ได้เลยทุกคนเห็นปะ เห็นปะ ง่ายปะ โคตรง่ายหมีตายโคตรไวอ่ะคนดูเห็นปะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปช่วยเด็กคนที่3ครับง่ายไหม เห็นปะดูเด็ <laughs> อันนี้คือแบบสูตรโกงนิดนิดหน่อยๆนะคือแบบสูตรโกงเล็กๆน้อยๆทุกคนเอามาฝากกันนะครับนี่เด็กคนที่3ช่วยได้แล้วนะครับอุ้ยกล่องแดงด้วย ได้อะไรวะ ขอเกาะแดงได้ไหมขอเกาะแดงได้ไหม เกาะหน่อยเกาะ โอ้โหแม่งได้เรื่อยคือ ได้ของซ้ำโอ้โห อย่างเซ็งเลยเก็บหน่อยแล้วกันเก็บหน่อยแล้วกัน <laughs> เก็บเอาไว้ประดับฐานนะครับ ได้เวลาการทำหมวกใส่แล้วนะครับเพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้วนะครับตอนนี้ก็ อ่ะ ขั้นต่ำเลยนะครับก็หาเท้ากระต่ายมา2อันเพื่อที่จะแลกหมวกก่อนทุกคนอันนี้ไม่ต้องไปแลกมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาแลกตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็ค่อยไปแลกตัวหนังหมี2อันแล้วกันนะครับทำไปทีละขั้นเนาะ พอเราได้หมวกเลเวล1มาแล้วทุกคนเราก็มาทำหมวกเลเวล3ต่อเลยนะครับก็คือการล่า หนังหมาจิ้งจอกนั่นเองคนดูก็ได้ครบแล้วนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องมีหมวกเลเวล1ใส่กันหนาวก่อนนะถ้าเราไม่มีหมวกเลเวล1ใส่กันหนาวเนี่ยบอกเลยว่าการฟาร์มในนี้เนี่ยยากมากๆทุกคน อ่ะเข้ามาถึงบ้านแล้วนะครับก็ใส่หนังหมาไป3ชิ้นนะครับ หนังหมาจิ้งจอกเนี่ย3ชิ้นนะครับโป๊ะก็ได้หมวกเลเวล3มาแล้วนะครับนี่คือหมวกเลเวล3นะครับขอเรียกมันเป็นหมวกเลเวล3แล้วกันเพราะว่ามันมี4แบบใช่ไหมมันมี4แบบอ่ะเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเราจะทำหมวกเลเวล4นะครับมันต้องการหนังหมี2ชิ้นนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงคืนที่ 90 แล้วทุกคนเห็นไหมไอ้พวกลัทธินะครับมันอุ๊ย ได้เพชรฟรีนะครับ3เพชรวันที่ 90 คนดู เป็นไง กวางเปรตมันจะเข้ามาที่ฐานเราว่ะ <laughs> แต่มันเข้าไม่ได้นะครับ ห้ามกองไฟดับแค่นั้นเองนะครับที่มันเข้าไม่ได้คือมันติดกองไฟของเราทุกคน แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับกองไฟในฐานเราดับนะครับมันเข้าไปแน่นอนจังหวะนี้นะ เดี๋ยวจัดการพวกลัทธิก่อนละกันทุกคนเห็นไหมมันเริ่มมายืนกองหน้าฐานเราแล้วนะครับคือมันเข้าฐานเราไม่ได้ไงตอนนี้นะครับ ผ่านไปแล้ว117วันนะครับเรามีหมวกกันหนาวเลเวล3นะครับเริ่มเข้ามาห้าวในแถบโซนหิมะได้แล้วทุกคนนะครับพร้อมกับปืนไรเฟิลอีก2กระบอกแบบตึงๆนะครับ <laughs> คือแบบสลับยิงกันแบบนี้ได้เลยทุกคนนะฮะนี่ สลับยิงกันแบบตึงๆเลยทุกคนไม่ต้องเสียเวลาในการรอบรรจุลูกกระสุนนะครับยิง1กระบอกสับไปอีก1กระบอกนะครับใส่กระสุนพอสับไปอีก1กระบอกคือแบบมันใส่กระสุนเสร็จแล้วอ่ะ เป็นไงได้หนังหมีมาแล้ว1อันนะครับนี่แค่นี้เลยทุกคนอุ้ย ลืมเอาเลื่อยมาว่ะ โอ้โหไม่ได้เอาเลื่อยมานะครับจบแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวกลับไปเอาเลื่อยก่อนทุกคนอุ๊ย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 เจอแมมมอสว่ะคนดู แล้วมันจะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องค้างคืนอยู่ที่นี่สัก1คืนนะครับ ค้างคืนอยู่ที่นี่สัก1คืนเหรอจัดการแมมมอสด้วยเผื่อได้งาแมมมอสนะฮะนี่แมมมอสตัวนี้ เราต้องทำหมวกด้วยทุกคน หมวกแมมมอสนะครับดีที่สุดแล้วนะครับคือมันใช้งาแมมมอส2อันนะครับแล้วก็หนังหมาธรรมดาอีก2อันทุกคนเป็นหมวกที่ OP ที่สุดนะครับนี่ อ่ะ ขึ้นมายิงแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เป้งเข้าไปสับยิงสับยิงนะครับคิดว่าซองควงเถอะ <laughs> แต่มันไม่ใช่ซองควงนะเว้ยมันคือปืนไรเฟิลทุกคน นี่ครับง่ายไหมแป๊บเดียวแมมมอสครึ่งหลอดแล้วฮะมันเป็นอะไรที่โคตรถึกนะครับ สับเอาปืนนี้ยิงเลยได้ปะเฮ้ย ได้ว่ะคนดู drop ง่ายนะครับรอบนี้ drop ง่าย เราเพิ่งสังหารโหดไปตัวเดียวเองนะครับ drop แล้วนะครับสำหรับตัวงาแมมมอสนะฮะเดี๋ยวรอเช้าค่อยกระโดดลงไปเก็บแล้วกัน และตอนนี้นะครับเราก็สะสมหนังหมีครบ2ชิ้นแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการแลกหมวกหมีหน่อยแล้วกันนะครับมันเป็นหมวกกันความหนาวได้ดีเกือบที่สุดแล้วนะครับก็คืออันดับ2นั่นเองอันดับ1ก็คือ ไอตัวหมวกใหม่ใช่ไหมที่เราต้องไป craft ในห้อง craft อ่ะ นี่ครับหมวกหมีเป็นไงเท่ไหม กันความหนาวครับเดี๋ยวเอาใส่หมวกนี้เดี๋ยวไปฟาร์มต่อทุกคนไปฟาร์มในแถบหิมะนะครับมันก็จะกันความหนาวได้ดีอีกระดับหนึ่งทุกคน ออกล่าแมมมอสต่อนะฮะตอนนี้เราขาดงาอีก1ชิ้นนะครับขาดงาอีก1ชิ้น แล้วแมมมอสมันไปไหนหมดวะ น่าจะอยู่แถวๆปราสาทนะ นั่นไงทุกคนเจอแล้วฮะจังหวะนี้เดี๋ยวไม่ได้เรื่อยเดี๋ยวเอาลูกซองยิงมันเลยฮะ โอ้โหปืนไรเฟิลเราเหลือกระสุนน้อยทุกคนใช้ลูกซองเนี่ยนะยิงมัน damage แรงอยู่นะนี่ไงนี่ไง นี่ไงล้มเอ้า drop ว่ะเขาดู รอบนี้ drop ง่ายนะครับครบ2ชิ้นแล้วทุกคนเดี๋ยวพาไปทำหมวกใหม่กัน <laughs> เราได้หมวกใหม่ใส่แล้วนะครับรอบนี้บอกเลยว่าโคตรง่ายนะครับรอบที่แล้วเป็นชั่วโมงนะครับ <laughs> โอเคอุปกรณ์ครบแล้วนะครับตอนนี้ก็เรามา craft หมวกใหม่กันนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยววางลงไปก่อน วางโป๊ะโป๊ะแล้วก็งาอีก2นะครับก็คือใช้งา2แล้วก็หนังหมาธรรมดา2ชิ้นทุกคนอ่ะ craft อันนี้นะครับหมวกตัวนี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยววางของใหม่นี่วางไปแบบนี้เลยทุกคนกดเลือก craft แล้วก็วางของนะครับอ่ะเห็นไหม มันก็ผลิตให้เราแล้วนะครับสำหรับตัวหมวกใหม่นั่นเองทุกคน บอกเลยหมวกใบนี้แม่งโคตรถึกโคตรดีโคตรตึงนะครับ <laughs> คือของดีจริงนะครับไม่ได้ว่าอวยจนเกินไปนะสำหรับหมวกใบนี้นะ นี่ฮะได้มาแล้วหมวกใบนี้แม่เท่ปะ ของฟูแล้วทุกคนเป็นไง No class นะครับเล่นแบบ No class เราก็เฟี้ยวได้ทุกคนทำเล่นไป นะครับไม่จำเป็นต้องแบบ รีบไปซื้อคลาสนู้นคลาสนั้นคลาสนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวลองวิ่งหาหมาก่อนเดี๋ยวลองให้หมากัดดูนะครับ ถึกไม่ถึกดูเอาทุกคนเนี่ย ถึกปะ แล้วมันสะท้อนด้วยนะครับเพราะว่าเราใส่เกราะแดงไงทุกคนเห็นปะ นี่เห็นปะถึกนะถ้าเราเล่นเอเลี่ยนแล้วก็ใส่เกราะแดงด้วยนะครับมันจะถึกกว่านี้ทุกคน โอเคครับทุกคนน่าจะสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวพามาลุยดันเลเวล3กันทุกคนก็น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วนะครับ แบบนี้เลยเราได้ดาบน้ำแข็งมาด้วยนะครับตอนนี้คือแบบว่าตึงจัดเลยนะครับได้หมวกได้เกราะแดงนะครับคือแบบโคตรถึกดาบน้ำแข็งอีกนะครับฟันแล้วติด stun นะครับ ไม่จะบอกว่ามันไม่ใช่ติด stun ดิมันบอกว่าติด slow นะครับ ใช้ดาบน้ำแข็งฟันแล้วติด slow การที่จะติด stun เนี่ยมันต้องหยุดนิ่งนะครับเดินไม่ได้นะครับนั่นคือ stun นะครับ เพราะว่าพี่ยังเห็นบางช่องเนี่ยเขาว่าวผิดอยู่เลยทุกคน <laughs> ฟันติด slow แท้ๆนะครับบอกติด stun กูจะหลุดนะฮะจังหวะนี้อ่ะ ไปน่าจะเสร็จแล้วนะ เสร็จปะ wave แรกหมดแล้วนะครับเก็บของไป โอเคเปิดประตูขึ้นไปนะฮะจังหวะนี้ ลุยแบบตึงๆเลยทุกคน อ่ะ ไรเฟิลเราก็ยังถือได้2กระบอกทุกคนเห็นไหมสับยิงแบบนี้เลยนะฮะง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันเปลืองลูกกระสุนไงคนดู การที่เราจะยิงไรเฟิลแบบสนุกสนุกนะคือแบบแม่งต้องมีกระสุนแบบ 300-400 นัดอะคือพี่จำได้ว่าพี่มีไรเฟิลนะครับ1กระบอกแล้วก็ลูกกระสุนประมาณ120นัด เคลียร์ dungeon level 4ไม่ได้นะครับ จะบอกว่าไม่ใช่ว่าเคลียร์ไม่ได้ยิงไม่หมด ลูกกระสุนไม่พอคือแบบ dungeon level 4อ่ะถ้าอยากเคลียร์แบบชิวๆมันต้องเป็นอาชีพไซบอร์กนะครับง่ายสุดนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แต่ถ้าลูกกระสุนแบบเรามีลูกกระสุนเยอะอะเราสามารถใช้ไรเฟิลยิงได้ด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกอะไอเกมเนี้ยทรัพยากรมันมีจำกัดคนดูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ เล่นฟาร์มเพชรไปก่อนนะครับประมาณนี้นะฮะเล่นฟาร์มเพชรไปก่อนพอเราได้เพชร ครบจำนวนแล้วเนี่ยก็เอาไปซื้ออาชีพไซบอร์กไม่ก็เอเลี่ยนนะครับแต่แนะนำให้เป็นไซบอร์กนะครับดีที่สุดนะ อ่ะ นี่ครับ น่าจะเป็น wave 3ป่ะรอบนี้ wave 3นะครับ ลูกกระสุนไม่พอว่ะต้องกลับไป craft ว่ะ ต้องกลับไป craft นะครับ เดี๋ยวจัดการล็อตนี้เสร็จเดี๋ยวกลับไป craft ลูกกระสุนแล้วก็มาลุยกันต่อแล้วกันคนดู นี่ฮะไม่พอนะครับลูกกระสุนไม่พอเห็นปะ หมดแล้ว ต้องกลับไป craft อ่ะ เอาดาบน้ำแข็งเนี่ยหวดแม่งเลยไหม นี่ครับ ลูกซองโบ๊ะแม่งเลย ลูกซองโบ๊ะแม่งเลยกลัวที่ไหนนี่ฮะแล้วก็เอาดาบน้ำแข็งใส่ต่อ กูจะตายว่ะ พลาดนี้ดับเลยนะนี่โคตรเสี่ยงเลยนะเนี่ย <laughs> โคตรเสี่ยงเลยนะพลาดนี่ตุยเลยนะ มาเด้กลัวที่ไหนอะกลัวอุ้ยอุ้ยกลัวที่ไหนอะไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวกลับไปคราฟลูกกระสุนก่อน มากลับไปคราฟลูกกระสุนเสร็จแล้วนะครับตอนนี้อยู่ชั้น3แล้วทุกคนนะครับเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน ไอ้นี้ wave ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ wave ที่2ที่3เคลียร์ตรงนี้เสร็จเราก็สามารถเปิดกล่องได้แล้วมั้งนะ อ่ะยิงไปก่อนทุกคนเปิดกล่องได้ยัง น่าจะยังน่าจะมีอีก wave นะครับ หมดปะไม่หมดหมดไม่หมดโอ้ยไม่หมดว่ะ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน wave นี้น่าจะหมดไหมขอให้มันหมดเถอะเพราะว่าลูกกระสุนเราไม่น่าพอนะครับ บวกไปเลยนะครับมาเด ใส่เลยใส่เดียว1-1เลยนะฮะเมื่อกี้ <laughs> อ่ะ อุ้ยเหลืออีกตัวหนึ่ง หมดยังโอเคหมดแล้วนะครับประตูเปิดทุกคน ประตูเปิดแล้วครับเดี๋ยวไปเปิดกล่องแดงกันดูดิว่ามันจะได้อะไรนะฮะรอบนี้ เก็บเหรียญมาทุกคน นี่ครับอ่ะได้เจมแดง2เม็ดนะครับแล้วก็น็อตอีก8ชิ้นนะสำหรับการเคลียร์ดันนะครับ แล้วก็ diamond ด้วย5ชิ้นทุกคน โอเคประมาณนี้เก็บมาให้หมด ดูดิว่ากล่องแดงมันจะให้อะไรนะครับ โอ้ยคู่ในว่ะ ได้คู่ในมานะครับอ่ะ ประมาณนี้ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนนะครับสำหรับวิธีการเล่นโซโล่แบบ No Class ทุกคนตั้งแต่คืนที่1นะครับตอนนี้ก็คืนที่189แล้วทุกคนถ้าแบบว่าใคร แบบมีเวลาหน่อยหรือว่าแบบอยากจะ ทำสถิติคืนเนี่ยตอนนี้เราสามารถอยู่ในฐานของเราได้แบบปลอดภัย 100% แล้วนะครับก็ มันไม่มีปืนไซบอร์กนะครับพอมีพวกลัทธิมาบุกเนี่ยเราก็พยายามออกไปเคลียร์แล้วกันอย่าให้มันสะสมกันแบบเยอะๆนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่ไหวนะครับก็สำหรับเทคนิคนี้นะครับถ้าถูกใจนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามมานิดนึงนะครับมีใจกดแชร์ออกไปด้วยแล้วกันทุกคนไว้เจอกันครับสวัสดีครับ